สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านสู่รายการรสนิยมผ้าโบราณนะคะในซีซั่น3นะคะ วันนี้เราก็จะมา พาทุกท่านมาจาการ์ตานะคะประเทศอินโดนีเซียนะคะ มาร่วมงาน handicraft กันนะคะ วันนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันข้างในนะคะ ก็ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาชมงานกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมีงานข้างในมีสัมภาษณ์ด้วยนะคะ สัมภาษณ์ใครบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้างานแล้วนะคะไปค่ะ Let's go ค่ะ เข้าไปในงานกันนะคะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะ
พอเปิดงานมาเนี่ยก็ไม่คิดเลยนะคะว่าเราจะได้รับเกียรติอันสูงสุดในชีวิตของเราก็ได้ถือว่าเป็นตัวแทนประเทศไทย ที่ได้มาร่วมงานนี้แล้วก็มาข้างหน้า นั่งหน้าแถวสุดเลยใช่ไหมคะ การเปิดงานนี่ก็มีการแสดงอุ๊ยอลังการอยู่นะคะ ไม่ธรรมดาเลย เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นประธานการจัดงานใช่ไหมคะ เป็น คุณลุงท่านเนี้ยเป็นคนกล่าว ต่อหน้า ประธานที่จะมาเปิดงานก็คือท่านประธานาธิบดีนะคะโจโควิโดโดใช่ไหมคะ มาเป็นผู้ เปิดงานในครั้งนี้นะคะ ก็ เขาจะมีหูฟังให้เราฟังใช่ไหมคะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงคะเหมือน translate ให้เราใช่ไหมคะแปลให้เราแล้วก็มีการ ลงชื่อใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดงานใช่ไหมคะเป็นที่ระลึกไว้ นะคะ แล้วพอต่อจากนั้นปุ๊บใช่ไหมคะทุกคนก็ร่วมกันถ่ายรูปร่วมกันและเสร็จนี้เข้าพาเข้ามาดูในงานกันนะคะ ในงานนี้นะคะจะขออนุญาตนะคะว่าขอเป็นรูปถ่ายนะคะ คือเขามีศาสนาคือศาสนาอิสลามใช่ไหมคะ เป็นศาสนาประจำชาติเนี่ย บางครั้งการที่เราจะไปถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน หรืออัดวิดีโอเนี่ยมันอาจจะมีปัญหานะคะ ดิฉันขอใช้รูปถ่ายเป็นหลักไว้ก่อนนะคะ ในงานก็โอ้จัดแสดงสินค้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทั้งผ้าทั้งงานหัตถกรรมต่างๆเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ บอกเลยว่าสวยงามมากนี่ค่ะ ผ้ามหาเทพ เทพจริงๆ โอ้โหถ้าเขียนสวยงามมากเลยนะคะเนี่ย เขียนลายทองด้วย ใช้แบบว่าไอ้ตัวเขียนเนี่ยเบอร์เล็กสุดเลยอะ สวยจริงๆ ผืนนี้อยากได้มาก แต่ก็ไม่ได้ครอบครองนะคะ เห็นไหมคะ หลายๆผืนที่เอามาชมเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย นำมาให้ชมเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ บอกเลยว่างานนี้คุ้มค่ามากเลยที่จะมา แล้วพอหลังจากที่เราชมผ้าเสร็จใช่ไหมคะ นี่ดิฉันก็แอบไปที่ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งดิฉันอยากไปมานานแล้ว ก็ไม่คิดว่า ยังจะได้มีโอกาสไปก็คือเป็น Textile Museum ใช่ไหมคะ ที่นี่เป็นต้นกำเนิดการมาเป็น เขาเรียกว่าทางการครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่เนี่ยเขามีนิทรรศการนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผ้าบาติกให้เราชมด้วยนะคะประวัติความเป็นมาต่างๆหมู่เกาะต่างๆมีอะไรยังไงบ้างเขาก็จะบอกมาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของผ้าชาติพันธุ์ในผ้าของแต่ละกลุ่ม เผ่าพันธุ์ของในอินโดนีเซียนะคะทั้งผ้ามัดหมี่มัดย้อมผ้ายกหรือเป็นผ้าซองเก็ตเนี่ยนะคะก็มีให้เราชมหมดเลยแล้วก็ยังไม่พอสาธิตวิธีการทำทั้งหมดนะคะเป็นในร่วมของนิทรรศการลดมากการทอเอยเห็นไหมคะเนี่ยยังมีเป็นแบบกี่เอวยังใช้กี่เอวทำอยู่เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะอันนี้การเป็นการทอซองเก็ตของบาหลีใช่ไหมคะ ดูแล้วก็สวยงามนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะได้เห็น วิวัฒนาการในการ ทอผ้าใช่ไหมคะจากกี่เอวมาก็จะกลายมาเป็น กี่ที่มันตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะคือกี่ที่เรานั่งทอปกติแล้วจนถึงอุตสาหกรรมมีการมัดหมี่การมัดย้อมการ รีดฝ้ายการ เข็นฝ้ายใช่ไหมคะแล้วก็บ่งบอกถึงการเขาเรียกว่าไงคะจินตนาการใส่จินตนาการลงไปในการที่จะต้องทอนะคะทางนี้เขาจะเป็นมัดหมี่เส้นยืนเป็นหลักเลยเห็นไหมคะก็จะเป็นมัดหมี่เส้นยืนเป็นหลักก็ใช้อันนี้เห็นไหมคะกี่เขาน่ารักมากเลยฉันก็อยากหอบกี่กลับมาแต่ว่า เสียดายจังเลยค่ะหอบมาไม่ได้ค่ะน้ำหนักน้อยใช่ไหมคะเห็นไหมอันนี้ก็เก๋ไก๋มากเลยค่ะอันนี้ก็เป็นกี่ตัวใหญ่เป็นเหมือนกับอุตสาหกรรมละ นะคะแล้วก็มีกี่ตัวเล็กนะคะที่เขาก็จะใช้ทอกัน ลดที่สุดคือการมาครั้งนี้ไม่ได้คาดคิดเลยว่า กำลังจะมีการเปลี่ยนนิทรรศการนะคะเปลี่ยนนิทรรศการเนี่ยดูเขากำลังเปลี่ยนนิทรรศการกันแล้วก็เข้าไปจ๊ะเอ๋พอดีก็มีคนรู้จักเราเพราะเราเคยไปบริจาคผ้าไว้แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะจำพวกเราได้ใช่ไหมคะแต่เนี้ยกำลังการจัดนิทรรศการแล้วก็ถามไปถามมาอ๋อแล้วก็รู้แล้วว่าเขาอยากเปลี่ยนมันครบรอบที่เขาจะเปลี่ยนแล้วอันนี้สวยมากเลยผืนยาวอลังการมากเลยนะคะ ดูจากรูปบอกเลยว่าอิ่มอิ่มมากอิ่มแล้วก็ฟินมากก็มีผ้าอันนี้เป็นผ้าใหม่นะคะเป็นผ้าใหม่ในการประดิษฐ์นะคะการทำบาติกแบบใหม่นะคะการให้สีให้สันตามรสนิยมผ้านี้ก็จะเป็นของเก่านะคะพวกนี้ทางยอกยาการ์ตาก็จะชอบใช้สีประมาณนี้กันนะคะลายสวยมากลายสวยจริงๆแหมแบบน้ำลายหกน้ำลายไหลกันเลยค่ะอยากได้กลับบ้านบ้างนะคะเห็นไหมคะลายก็ค่อนข้างจะสวยก็ ถือว่าการรสนิยมการให้สีเนี่ยสวยนี่ผืนนี้ฟินมากเลยนะคะน้ำเงินแดงตัดขาวเนี่ย อยากได้กลับค่ะ แต่ก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ได้แต่ดูแต่ตาในผีเสื้อสีเขียวเหนียวซับนี่สวยมากเลยนะคะการให้รสนิยมการให้สีเขียวสีส้มโอ้โหเด็ดดวงมาก ผืนนี้ก็สวยน่ารักน่ารักจริงๆเลยนะคะการให้สี อันนี้ก็ได้รับวัฒนธรรมจากชาวดัชมาเป็นหลักเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะดูสิสวยโอ้อันนี้บอกเลยผืนใหญ่ใหญ่และยาวมากบอกเลยว่าเลิศจริงๆนะคะแล้วก็ การเพ้นเนี่ยของคนโบราณเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดมากเลยการเขียนไม่ใช่การเพ้นใช่การเขียนเทียนเนี่ยมันละค่อนข้างจะละเอียดมากเลยไหมคะดูรูป สวยจริงๆเลย อันนี้เด็ดโอ้โหอลังมากคือถ้าใครมีโอกาสไป จาการ์ตานะคะขอแนะนำเลยนะคะควรจะไปเที่ยว Textile Museum นะคะผืนนี้คือแบบฟินนะอยากได้แบบมือสั่นเลยนะคะ ซูมแล้ว close แล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องแบบว่าทำให้ได้อ่ะแล้วมาอันนี้กันนะคะนี่คือสีธรรมชาตินะคะจากต้นไม้ที่เราก็จะใช้เปลือกไม้ใบไม้นะคะรากไม้นะคะมี indigo ด้วยเห็นไหมคะมี indigo ด้วยนะคะมีก็จะเป็นครามจากบ้านเขานะคะเดี๋ยวเราจะพาท่านไปตรงไหนหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเราไปฟังการสัมภาษณ์กันก่อนดีกว่านะคะต้องไปฟังการสัมภาษณ์ก่อนเพราะว่าอะไรล่ะคะเด็ดค่ะ ดูว่าใครจะมาให้เราสัมภาษณ์วันนี้กันนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นตัวแทนนะครับของเพจรสนิยมผ้าโบราณนะครับมา เยี่ยมชมสิ่งทออาเซียนนะครับแล้ววันนี้เราก็จะได้พบกับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับของผ้าอินโดนีเซียซึ่งเป็นอดีตกรรมการของสภาหัตถกรรมอินโดนีเซียนะครับซึ่งท่านได้เป็นกรรมการเป็นกองบรรณาธิการในการจัดทำหนังสือเกี่ยวกับหัตถกรรมแล้วก็ สิ่งทออินโดนีเซียเนี่ยหลายเล่มมากนะครับอันนี้ก็ วันนี้ก็ได้พบกับนะครับมิสมิรา วินาตูโอนะครับ ก็ we would like to introduce you as a handicraft expert of Indonesia. So
Thank you.
could you introduce yourself or your name and your handicraft that you take care of today, please?
Hello, everybody. Very good morning. First of all, I would like to thank you to Dr. Chai Manchak. He's very kind And with his team, Palacha.
อืม
First of all, I would like to introduce myself, Mira Widiono. So I'm the founder of Rumah Rakuji, which now we are here.
อืม
And I do my activity mostly Rumah Rakuji with Indonesian Natural Dye Organization, so-called Warlami,
It's อืม
which I'm as the chairperson of Warlami.
Oh, may I translate a bit? นี่ก็มิสมิรานะครับ ท่านก็เป็น founder ของวาลามี่แล้วก็แกรี่ลามากุจีที่เรานั่งอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะทำในเรื่องของการฟื้นฟูการย้อมสีธรรมชาติของอินโดนีเซีย ซึ่งท่านต้องเดินทางไปหลายหมู่เกาะมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านได้ช่วยเป็นแรงผลักดันนะครับในการพัฒนาขับเคลื่อนหัตถกรรมอินโดนีเซีย Next
Most of my activity in Rumah Rakuji with Warlami is, as you know, Indonesia is an archipelago.
อืม
So many places in all area of Indonesia have their own textile,
อืม
which usually our heritage, our textile using natural dyes. So I do a lot of trips to go anywhere in Indonesia, encouraging them to use a bag using natural dyes.
อืม
First, with the purpose, one of conservation of our traditional textile, which is very beautiful and very environmental friendly. And then secondly, of course, with nowadays, with most of our artisans using chemical dyes, it's no good for our environment. So I do also try to motivate to environment conservation. The third part is, of course, empowering them. And how to say, for this resurrection of natural dye, we try to connecting them to all the people live in other regions of Indonesia, and we are together, stick together, and get more spirit
อืม
to do for this mission.
อืม
That's what I'm doing.
โอเค
Thank you.
ก็ท่านก็ได้ตระหนักนะครับให้รู้ว่าอินโดนีเซียเนี่ยมีหลายหมู่เกาะมากนะครับแล้วก็ การวัตถุประสงค์ในการที่จะฟื้นฟูของ สีธรรมชาติเนี่ยก็เพื่อในการที่จะฟื้นงานสวยๆที่เป็นผ้าดั้งเดิมผ้า tradition ของอินโดนีเซียนะครับที่เคยย้อมสีธรรมชาติมานะครับท่านก็ได้ไปสนับสนุนนะครับแล้วก็ สร้างความตระหนักรู้ให้กับชุมชนนะครับแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในการที่จะกลับมาใช้สีธรรมชาตินะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจแล้วท่านต้องเดินทางไปหลายๆเมืองนะหลายๆหมู่เกาะนะครับซึ่งต้องอะไรล่ะเดินทางโดยเรือนะครับข้ามหมู่เกาะต่างๆไปในเส้นทางที่ยาวไกลเพื่อไป การประกอบภารกิจอันนี้นะครับซึ่งเราจะได้เห็นงานหลากหลายนะครับที่โชว์อยู่ในด้านหลังนี้ก็เป็น บาติกนะครับย้อมสีธรรมชาตินะครับจากครามนะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ เป็น mission ที่ท่านต้องการทำให้หัตถกรรมอินโดนีเซียเนี่ยมี ความงดงามนะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ฟื้นฟูมรดกภูมิปัญญาดั้งเดิมให้กลับคืนมา Next question.
อาจารย์ถามว่าตอนนี้มีผลงานมีอะไรบ้าง
โอเค Can we could you introduce a kind of your books that you have done for Indonesia handicraft? Like this one is about the ornament.
Okay. Kalimantan.
กาลิมันตัน
Yeah.
กาลิมันตันก็เป็นเมืองหนึ่งในเกาะบอร์เนียวนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับอินโดนีเซียนะครับอันนี้ก็
Borneo.
เป็นโปรเจกต์ตัวหนังสือนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวเกาะบอร์เนียวเนี่ยจะเป็นวัฒนธรรมร่วมนะครับ ที่ จะร่วมกับทาง ตัว ของส่วนมาเลเซียเหมือนกันนะครับที่มีชนเผ่านะอันนี้เป็น หนังสือก็จะให้เห็นถึงแผนที่นะครับหมู่เกาะต่างๆที่เชื่อมโยงกันนะครับว่าอารยธรรมมีความเลื่อนไหลยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมนะครับท่านไม่ได้ทำคนเดียวนะครับแต่ว่ามีทีมร่วมทำงานเนี่ยหลายท่านด้วยกันนะครับ เห็นได้ว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็น จบด้านสถาปัตย์ตกแต่งภายในนะครับแต่ว่า เนี่ยท่านก็เป็นทีมที่จะ ช่วยนะครับในการที่จะทำหนังสือนะครับ เห็นได้ว่า ในหนังสือเล่มนี้นอกจากจะให้เห็นถึงลายผ้าหัตถกรรม มันยังมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับลายสักนะครับอันนี้เป็นสักลายนะครับบนผิวมนุษย์นะครับก่อนจะมาเป็นลายผืนผ้านะครับเนี่ยถือว่าเป็นงานตัวอย่างงานวิจัยที่ มีความละเอียดนะครับไม่ใช่แค่ไปดูเพียงผ้านะครับแต่ว่าไปดูสิ่งต่างๆซึ่งเป็น ornament นะครับของ human being เนี่ยหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลายไม้แกะนะครับ เมื่อกี้เป็นลายสักใช่ไหมอันนี้เป็นไม้แกะที่ มีในองค์ประกอบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ประติมากรรมนะครับซึ่ง แล้วก็ตัวลายผ้านะครับ ลายผ้านี่ก็ ท่านก็จะ อันนี้เป็นทั้งภาษาอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษ นะครับ ก็ตัวมัดหมี่เส้นยืนนะครับของเกาะบอร์เนียวเนี่ยนะครับ ก็มี ความน่าสนใจนะครับแล้วก็มีหลายเทคนิคนะครับอย่างอันนี้ก็เป็นเทคนิคซองเกตนะครับที่ทางนู้นเนี่ยก็มีการทอผ้าบ้านเราในเมืองไทยก็จะเรียกว่าผ้ายกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีเทคนิค embroidery นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคไทยดายนะครับเห็นได้ว่า เขตนี้มีความหลากหลายในเชิงเทคนิคอันนี้ก็เป็นเทคนิคจกนะครับถ้าเรียกบ้านเราอันนี้มีตัวอย่างที่โต๊ะนะครับ อันนี้ก็เป็นการสานเสื่อนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็น เสื่อเตยหนามนะครับถ้าบ้านเราเนี่ยก็จะทำลายเรียบๆนะครับแต่ที่นี่สามารถทำลาย ทำลวดลายเนี่ยนะครับสลับสีได้เป็นเทคนิค advance นะครับซึ่ง เป็นอะไรภูมิปัญญาพื้นที่ที่นี้นะครับซึ่งเมืองไทยเราเนี่ยไม่ได้ ยังไม่มีด้านนี้นะครับ ก็เราได้ใช้วัสดุอยู่นะครับ อันนี้ลายจะเห็นได้ว่าเป็นลายตัว ขอกูดนะครับอันนี้ก็คือตัวขอกูดก็มาจากเฟิร์นป่านะครับชนิดหนึ่งซึ่งรับประทานได้เขตนี้ก็มีความอุดมสมบูรณ์ของตัวผักกูดค่อนข้างเยอะก็นำมาใช้เป็นลวดลายนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น เนี่ยนะครับตัว บาสเกตตี้แล้วก็คอนเทนเนอร์ต่างๆเนี่ยตัว กระติบต่างๆอันนี้หมวกนะครับอันนี้กระติบเมืองไทยเรา import เข้าไปเยอะนะครับเพราะว่าทางบอร์เนียวเนี่ยทั้งอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียเนี่ยมีหัตถกรรมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็ลายลูกปัดนะครับเห็นว่าลูกปัดโนราทางใต้เราเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมร่วมในเชิงเทคนิคนะครับแต่เราไปประยุกต์ลวดลายใหม่นะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับลูกปัด ถักลายนี่ซับซ้อนนะครับของไทยเราก็ถักเป็นลายไทยเพราะเป็นอิทธิพล สยามลงไปภาคใต้นะครับอันนี้เขาก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ วิถีชาวป่านะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าเช่นเสือนะครับ นกนะครับ นกฮอร์นบินเนี่ยคือนกที่บินได้ไกลเพราะนั้นนี่คือเป็นสัญลักษณ์ของ พลังอำนาจแล้วก็ความเป็นเสรีภาพนะครับที่เรียกว่าเป็นความก้าวหน้าบินไปสู่ขอบฟ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ ได้มีโอกาสได้อ่านแล้วก็ศึกษา ผ้างานของกลุ่มนี้นะอันนี้เป็นลูกปัดนะครับ เนี่ย คือไทยเราเนี่ยเรายังขาดนะครับในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับ หัตถกรรมอาเซียนค่อนข้างมากเพราะว่า ด้วยความซึ่ง เราก็พยายามสนใจแค่ฟื้นฟูนะครับเราอยู่ในระดับที่ฟื้นฟูงานหัตถกรรมดั้งเดิมของเรา ในวันนี้ก็ถือว่าเพจรสนิยมผ้าโบราณนะครับโดยบรรณาธิการพระชาโกศโยธินเนี่ยนะครับก็ได้พา เรานะครับมาเปิดโลกทัศน์ของสิ่งทออาเซียนแบบ สบายๆนะครับ อันนี้ก็ next one
Mm,
อันนั้นเป็นครอบคลุมนะฮะอันนี้ this one is for the tableware
yes.
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทาง มาดามมีราเนี่ย ได้ทำหัตถกรรมที่เกี่ยวกับ tableware นะครับก็คือเครื่อง สำหรับที่จะ
Yeah.
ใช้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันครอบคลุมหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็นผสมผสานระหว่าง
Yeah.
เซรามิกที่รับอิทธิพลจากจีนนะครับงานแบบราชสำนักซึ่งเป็นเครื่องทองเหลืองนะครับ
Yeah. Yeah. Yeah.
อันนี้ก็จะ มีเรียกว่ามีความหรูหรานะครับอันนี้เป็นเครื่องทองเหลือง นะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องไม้นะครับ
Yeah.
เครื่องเขินนะครับ เราก็มี
Yeah.
ในส่วนของตะกร้านะครับ
Yeah. Like
Silver นะครับ
Silver.
งานที่เป็นแล้วก็เป็น natural อันนี้เป็นสิ่งที่ไทยเราเนี่ยขาดเพราะเราจะเอาแต่สิ่งที่เรียกว่าเป็นสินค้าที่เป็นสำเร็จนะครับอันนี้ทางอินโดนีเซียเนี่ยเขาคำนึงไปถึง สิ่งที่เป็น packaging ธรรมชาติด้วย นะครับเป็นตัวกระทงนะครับก็เป็นเรื่องราวซึ่งเขานับเป็นหัตถกรรมซึ่ง
Yeah.
จะต้องบันทึกนะครับ ของเราจะแยกกันนะอันนี้เป็นงาน เครื่อง เงิน silver นะ
Central Java.
ครับ
Yeah, this is Central Java. Filigree in Yogyakarta,
อันนี้ก็เป็นของ
Solo.
ราชสำนัก ต่างๆนะครับ
Filigree, yeah. So you have filigree.
อันนี้เป็นวูด
Yeah, this is wood.
อันนี้เป็นงานไม้นะครับเป็น ภาชนะไม้มีแกะสลักนะครับ
Yeah, yeah, this is wood. Now, this is already contemporary.
อันนี้ บาลี
This is Bali. Yeah.
อันนี้ก็งาน ปิดทองนะ ครับภาชนะปิดทอง
This is Bali. Yeah.
อลังการมากเพราะว่าเป็นส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นพานแล้วก็มีฝาครอบด้วยสำหรับบูชาเทพเจ้าแล้วก็ใช้ในงานแต่งงานนะครับ
Yeah.
อันนี้ก็เป็น ลักษณะของภูมิทัศน์นะครับอันนี้ก็เริ่มมา
Yeah.
เป็นชนเผ่าฝัง
This is wood.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าผสานระหว่างใหม่กับเก่า นะครับในเล่มเนี่ยอันนี้หมาต้อภาคใต้นะครับหรืองานเครื่องเขินนะครับ อันนี้จะเป็น
Then
lacquerware
black.
contemporary lacquerware นะครับ นี่ก็เป็นตัว
This is weaving. Ketak. We call it ketak.
เส้นใยธรรมชาติที่ลักษณะคล้ายๆกับหวายนะครับแต่ว่าไม่ใช่หวาย 100% มันเป็น sub family ที่คล้ายกันนะครับ เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการที่นำภาพถ่ายไม่ได้ถ่ายเต็มนะแต่ยังเห็น detail เนี่ยนี่คือสิ่งที่เป็นความก้าวหน้าของหนังสือหัตถกรรมของอินโดนีเซียนะครับซึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยอินโดนีเซีย ถือว่าเป็นประเทศที่มี ความก้าวหน้าในเชิงวิชาการในเรื่องของ การนำเสนอข้อมูลหัตถกรรมเนี่ยก้าวหน้ากว่าทุกประเทศนะครับเพราะว่ามีทีมมาดามที่เป็น Academic Lady นะครับมาช่วยงานกันอันนี้เป็นงานแก้วนะครับ เนี่ยนะครับแก้วสารนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น
Black.
มีทั้งตัวที่เป็น พื้นถิ่นนะแล้วก็นี่มีการจัดบรรยากาศ เพราะที่นี่มีท้องทะเลค่อนข้างเยอะนะ many beach
Yeah.
อันนี้ก็ปิดท้ายนะครับ
Okay.
แล้วก็ จะมีรายชื่อท่านอยู่ในกอง คณะทำงานนะครับ อันนี้ก็ น่าสนใจ
There is how
This more the new one.
no, this for Indonesian version, we have how to use the tableware with the food
โอ้
and how to,
อันนี้เป็นหนังสือนะครับที่จะแนะนำว่า
yeah,
ทำยังไงจะใช้ Runner Fabric เนี่ยกับ Tableware เข้าด้วยกันนะครับ
yeah, yeah,
เมื่อกี้
and then
เราดูเฉพาะตัว Tableware เห็นไหมครับเนี่ย
yeah,
หนังสือทุกเล่มเขาจะมีแผนที่นะครับ
yeah,
แผนที่ที่เห็นถึงลักษณะเส้นทางของอารยธรรม ต่างๆเข้ามานะครับ
yeah, including the menu.
อันนี้เป็นเรียกว่ารวมเมนูอาหารด้วยเป็น
<laughs> Yeah, yeah,
food
menu,
and fashion
yeah, like it,
<laughs> food and craft lifestyle เห็นไหมครับว่าเนี่ย
yeah,
นี่คือเพื่อจะให้คนเนี่ย ได้นำหัตถกรรมเนี่ยไปอยู่ในชีวิตประจำวัน
yeah,
หลากหลายนะครับ ทั้งเมนูอาหารนี่ไหมครับ
yeah,
อันนี้บาหลีเนี่ย
yeah,
นะครับ มีอาหารด้วยว่าเขาใส่ยังไง เขาก็จะเอาใบตองรองก่อนนะครับ เพราะเป็นภาชนะปิดทองนะครับ ก็
yeah,
ใบตองก็รองเปื้อนนะครับ
okay,
อันนี้ก็เป็นงานไม้ที่สาน ริมด้วยหวายนะก็สวยงามนะครับ
yeah, yeah,
แม้กระทั่งบินโตนะครับ ตัวบินโตไม้ไผ่
yeah,
นะครับ
Binto, see,
ขนมหวานต่างๆ We would like to thank you for your time for spend with us
yeah,
that we can see the good sample from Indonesia,
oh, okay,
how the handicraft and academic got involved and contribute the good things for Indonesia craft.
yeah, mm.
And it is our ASEAN, our APADA
Oh, okay,
handicraft as well.
yeah.
And today we also would like to thank to the page รสนิยมผ้าโบราณ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทางเพจรสนิยมผ้าโบราณ นะครับที่ได้เชิญนะครับ ผมเองเนี่ยรองศาสตราจารย์ ดร.สิทธิชัยสมานชาติ จากคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ก็ในฐานะที่เป็นอุปนายกนะครับ Vice President ของ APADA นะครับ สมาคมหัตถกรรมอาเซียน แล้วก็ Vice President ของ World Craft Council Asia Pacific นะครับ ก็ได้มาแบ่งปันความรู้วันนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นโอกาสที่คนไทยเราจะได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ มีคำถามมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย วันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้นำเสนอความรู้เรื่องอื่นๆกันต่อไป ขอบคุณครับ Thank you.
รายการรสนิยมผ้าโบราณนะคะก็ขอขอบคุณคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ ที่อนุเคราะห์บุคลากรนะคะ มาเป็นวิทยากรรับเชิญให้กับรายการรสนิยมผ้าโบราณนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์นะคะ ดร.สิทธิชัยสมานชาติมากๆเลยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อ หลายๆอย่างให้กับรายการนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะพาท่านไปชมอะไรเด็ดๆที่ไหนหรือประเทศไหนอีกนะคะ ติดตามชมกันได้นะคะ น่าจะเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ สวัสดีค่ะ